ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ผมมากับกล่องสีขาวนี้นะครับ มันคือกบไฟฟ้าไร้สายนะครับ มาจาก banggood.com นะครับ ข้างแรกก็จะมีตัวฉากให้นะครับ มีตัวนู่นนี่นั่นนะครับ ข้างในนะครับ กบตัวนี้นะครับ มาเป็นเครื่องเปล่าที่ใช้งานร่วมกับแบต Makita 18 โวลต์นะครับ นี่ โป๊ะเรียบร้อย ลองกดเลยนะครับ จะได้รู้ว่าใช้ได้จริงไหมนะครับ โว้ฟังเสียงนะครับ โอ้แรงอยู่นะครับ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นมอเตอร์ธรรมดานะครับ เพราะว่ามีที่ใส่แปรงถ่านตรงนี้นะครับ ตัวนี้ใช้กับแบตแท้ก็ได้ แบตเทียบก็ได้นะครับ หน้าตาจะเหมือนกับกบธรรมดาเลยนะครับ หน้าตาคล้ายกันเลย เพียงแต่ว่าไม่มีสายนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวปรับนะครับ เขาบอกว่ามันปรับได้สูงสุดก็คือ 2 มิลลิเมตรด้านหน้านี้นะครับก็จะมีรูให้ใส่นะเจ้าตัวไกด์นี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ เห็นไหมครับ มีตัวนี้นะครับให้มาด้วยนะครับ เพื่อใส่ด้านหน้าเอาไว้ล็อกเจ้าตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวเอาไว้สำหรับ ถอดใบนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเขาใช้สายพานนะครับ นี่เห็นไหมครับ แกะออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการนะขับเคลื่อนโดยสายพานนะครับ ตรงนี้ก็คือมอเตอร์นะครับขับเคลื่อนมาที่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมาขับที่ตัวใบมีดนะครับนะดูดีนะดูดีนะครับ แล้วก็วัสดุเห็นไหมครับว่าไม่ขี้เหร่นะ เป็นเหมือนกัดด้วย CNC มานะครับแบบนี้ ด้านล่างก็จะเหมือนกบไฟฟ้าเลยนะครับ ใบจะมีตัวล็อก 3 อันนะครับ ใบจะมี2ชิ้นนะครับ เหมือนกบ Makita ธรรมดานะครับ ใบมี 2 อัน แล้วก็ตรงนี้ก็ยังถอดได้ปกตินะ แล้วก็มี ตัว safety ตรงนี้นะครับ เวลาขี้เลื่อยนะครับพ่นออกก็พ่นออกทางนี้นะครับ ปกติ ตรงนี้เป็น safety นะครับ ก็คือคุณจะกดเลยไม่ได้ นะครับ จะต้องดันตรงนี้กดตรงนี้ลงไปก่อนนะครับ ถึงจะกดได้แบบนี้ นะครับ ตัวมันก็มีเท่านี้เองนะ เรียบง่ายนะครับ แล้วก็ดูแข็งแรงดีนะครับ น้ำหนักก็พอใช้ได้นะ น้ำหนักก็พอใช้ได้นะครับ ตัวนี้ราคารู้สึกเครื่องเปล่านะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 2,200 2,300 ผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวลองดูลิงก์ที่ใต้คลิปอีกทีนะครับ ตัวนี้ซื้อจาก Banggood นะครับ
เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยเพราะว่าไมค์ที่ผมต่อมันเสียนะครับ อันนี้จะใช้ไมค์กล้องนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนที่เราจะไปตัดนะครับ ก็คือตัวที่เขาแถมมาให้ 2 ตัวก็คือ 1 คือตัวตั้งใบนะครับ แล้วก็นี่คือตัวรับใบนะครับ วิธีการก็คือเราจะถอดนะครับเขามีประแจมาให้นะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างจะสั้นนะ ผมใช้ประแจของผมนะครับ เป็นเบอร์ 10 เหมือนกันนะครับ ถอดออกมานะครับ อึ๊บ โอเค ออกมาก็จะได้ประกับแบบนี้ เสร็จแล้วข้างในนะครับก็มีใบมีดแล้วก็ตัวก้ามปูนะครับ ตัวก้ามปูเนี่ยนะครับมันจะล็อกอยู่กับเหล็กตรงนี้ มีเหล็กเป็นร่องลงไปนะ ตัวก้ามปูเนี่ยมันจะเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ เราก็ทำการเอาออกมานะครับด้วยการดึงใบออกมาข้างหน้านะครับดึงใบมาข้างหน้าแล้วก็ยกขึ้นมาง่ายๆแบบนี้ ไขควงนะครับ ไขตัวก้ามปูออกมา แบบนี้ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปตั้งใบนะครับผมสาธิตตัวนี้ก่อนก็คือตัวรับใบนะวิธีการก็คือเอาใบนะครับ เอาคมด้านนี้นะครับ ให้มันทางเดียวกันเนี่ยคมทางเดียวกับอันนี้นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ นะใส่โดยให้ตัว ขอบด้านล่างนะครับ ของตัวใบชนกับพลาสติกขอบพลาสติกของมันนะครับ มันจะมีขอบพลาสติกอยู่แบบนี้นะชนเข้าไป นะครับ ชนเสร็จปุ๊บเราก็ทำการล็อก อันนี้ผมทำคร่าวๆนะครับล็อกข้างหลังนี้ให้แน่นนะครับ แบบนี้พยายามให้ชนนะต้องชนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเบี้ยวนะครับคุณก็ไปรับกับหินลับมีดนะครับที่มีขนาดกว้างนะครับรับไปทางเดียวกันนะครับนะรับไปทางเดียวกันนะครับแบบนี้นะครับนะจนกว่าคุณคิดว่าเอ๊ะมันคมพอใจแล้วก็ถอดนะครับซื้อได้นะครับตัวแท้ของ Makita มันอาจจะแพงคุณก็ซื้อตัวที่เป็นตัวเทียบนะครับมีของพัมกินก็มีนะครับอยู่ที่มา200กว่าบาทนะครับเท่าที่ผมเห็นนะเสร็จแล้ววิธีการตั้งนะครับก็คือเอาตัวคมนะครับ หันเข้าตัวขอบนี้นะครับแล้วก็ตัวคมเนี่ยชนเข้าไป แบบนี้นะครับซึ่งใบเนี่ยต้องรับมาก่อนนะครับให้มันเสมอก่อนนะไม่ใช่เอาใบสึกๆมาตั้งนะ เสร็จแล้วเอาตัวก้ามปูนะครับชนขอบด้านหลังนี้ นะขอบด้านหลังนี้ชนเข้าไป นะครับแล้วก็ให้รูน็อตมันตรงกันนะครับทีเนี้ยนะครับจุดสำคัญคือตัวนี้ก็ต้องชนตัวหลังก็ต้องชนเพราะฉะนั้นคุณจะต้องจับให้ดีนะครับผมมีเทคนิคง่ายๆก็คือคุณเอาF clamp เล็กๆหรือ F clamp ที่คุณมีก็ได้นะครับบีบเข้าไป ง่ายๆ แล้วก็มาตั้งใจในการไขเข้าไป แล้วระหว่างนะครับที่เราเอาแคมหนีบเนี่ยครับนิ้วเราเนี่ยครับต้องดันตัวใบเนี่ยให้ชนกับขอบนี้เสมอนะครับ นะตัวนี้มันจะช่วยบีบให้ตัว ก้ามปูนะครับชนกับขอบนี่นะครับแต่ใบเนี่ยนิ้วเราเนี่ยครับต้องดันนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเห็นไหมครับแคมจะไม่เกี่ยวนะครับแคมจะหนีบแค่ก้ามปูนะครับใบเราต้องเป็นคนดันเองนะครับแบบนี้นะแล้วก็คือเอานิ้วโป้งเนี้ยดันใบให้มันชิดข้างในแบบนี้นะครับแล้วเราก็ล็อกนะตัวนี้ก็เป็นแคมหนีบไป นะครับแบบนี้นี่เราก็เช็คนะครับเข้าชัวร์แล้วก็ ล็อกไปแบบนี้นะครับแล้วเอาแคมออกนะครับแล้วก็ล็อกอีกทีให้แน่นนะครับ เรียบร้อยนะครับก็จะได้เห็นไหมครับ นี่ชนขอบด้านในนะครับนี่ก็จะชนด้านนอก ทั้งสองด้านนะ นี่ทั้งสองด้านนะครับแบบนี้ เห็นไหมครับเสร็จแล้วเวลาใส่เข้าไปนะครับนี่เห็นไหมครับมันจะมีร่องตรงนี้ เนี่ยมันจะมีร่องก็เอาก้ามปูเข้าไปในร่องนะครับนะตัวใบมันก็จะไม่ขยับแล้วนะ ลงร่องแบบนี้ เห็นไหมครับเนี่ยพอลงร่องปุ๊บมันก็จะเลื่อนได้แค่นี้มันจะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังไม่ได้ละ ใส่ประกับเข้าไปแล้วก็ เสร็จแล้วก็ล็อกใบนะครับ ให้น้ำหนักมันเท่าๆกันนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องกบนะครับใบมีโอกาสเคลื่อนเนี่ยปกติมากๆนะครับไม่ว่าจะของแท้ของเทียมนะครับเพราะว่ามันถูกใช้งาน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิด จะใช้งานอีกครั้งหนึ่งก็พยายามสังเกตดูว่าเฮ้ยใบมันมีการเคลื่อนมันอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็ทำการปรับตั้งใหม่ นะครับก็จะได้ใช้ได้ทุกครั้งนะครับนี่สองข้างนะครับเรียบร้อยนะครับ
โอเคนะครับเมื่อกี้ผมลองไปแป๊บหนึ่งแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันใส่ไม่ได้นะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าตัวพื้นเนี่ยนะครับ ตัวพื้นที่อยู่ด้านหลังเนี่ยตรงนี้นะครับจริงๆมันจะอยู่อย่างนี้ถูกไหมครับ ตัวพื้นเนี่ยมันสูงเกินไปตัวเนี้ยมันสูงเกินไปพอมันสูงเกินไปปุ๊บมองด้านข้างนี้นะครับตรงใบสูงสุดเนี่ย มันต่ำกว่าพื้นตัวนี้นะครับทำให้เวลาเราใส่ไม้เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับใบมันอยู่ต่ำตัวนี้ใช่ไหมครับพอพื้นตัวนี้นะครับมันไปอยู่บนไม้แล้วเนี่ยก็เท่ากับใบเนี่ยมันลอยอยู่เหนือไม้ใส่ยังไงก็ใส่ไม่โดนนะครับผมก็เลยถอดตัวนี้มานะครับแล้วก็ เอาไปขัดนะเอาไปใช้เครื่องขัดกระดาษทรายนะครับใส่พานนะขัดออกนะครับเนี่ยตรงผิวด้านหน้าเนี่ยนะครับจริงๆมันสูงกว่านี้อีกนะเดี๋ยวผมจะขัดออกอีกหน่อยนึงพอเมื่อกี้ผมไปลองอีกรอบนึงแล้วนะครับมันใส่ได้แล้วนะครับแต่ว่ามันไปใส่กินดีๆมันอยู่ที่ประมาณ2มิลเลยนะครับคือบิดตรงนี้สุดเลยนะครับมันถึงกินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะใส่มันลงไปอีกนะครับลงไปอีกนิดนึงนะครับก็คืออาจจะให้มัน เสมอกับเจ้าตัวฐานล่างนี้เลยนะครับไอ้ข้างบนเนี่ยนะครับให้มันลงไปเสมอเลย นะครับก็จะทำให้ ตัวใบตรงนี้นะครับมันอยู่พอดีนะครับอยู่มันต้องอยู่เท่ากันนะเพื่อให้ใบตรงนี้มันกินไม้ที่อยู่ด้านหน้าใช่ไหมครับกินแล้ว ไม้ที่กินแล้วเนี่ยมันก็จะเสมอกับตรงนี้ซึ่งเสมอกับตรงนี้ก็คือเสมอกับใบนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ใส่ตัวนี้นะ <coughs> ตัวที่มันเป็น safety นะครับ ตัวนี้คือทำหน้าที่ในการเวลาสมมติว่าเราวางเครื่องไว้เฉยเนี่ยนะครับ ตัวนี้มันจะดีดลงมาแบบนี้นะครับ ก็ทำให้ตัวนี้มันค้ำไม่ให้ตัวใบที่อยู่ตรงนี้มันโดนกับพื้นเท่านั้นเองนะครับ นี่คือ safety ของเขา นะแต่เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ตอนที่ผมทดสอบนะ ผมจะเอาออกไปก่อนนะ แต่จริงๆคือควรจะมีนะครับ แต่นี่ผมเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเพราะมันเป็นสปริงนะครับ เอาตัวฉากเรียบๆนะครับ วางทาบนะครับ แล้วก็ดันใบให้อยู่จุดสูงสุดนะครับ แล้วดูซิว่าตัวใบเนี่ยนะครับ มันอยู่ชนกับตัวขอบนี้หรือยังนะครับ เนี่ยตัวใบกบเนี่ยนะครับ ก็พยายามให้อยู่แบบชนที่สุดนะครับ เกือบเกือบชนก็ได้นะครับ ไม่ต้องชนมากก็ได้นะครับ คิดว่าเดี๋ยวลองเท่านี้ก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ทุกตัวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมดูจากไอ้ตัวถูกเจียออกไปนะครับ มันน่าจะเป็นเจียด้วยมือคนนะครับ ก็มีความเป็นไปได้ที่แต่ละตัวจะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ผมคิดเอาเองนะ คาดคะเนเอาเองนะครับ อ่ะแน่นหนาใช้ได้นะครับ ไขควงคัดมันก็ดีอย่างนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันดูนะครับไป โอเคนะครับ อันนี้เป็นไม้หนานะครับ ประมาณสัก4เซนนะครับ เป็นไม้ยางพารา ถูกใส่มาแล้วนิดหน่อย เมื่อกี้ผม test ไปนิดหน่อยมันก็เลยดูเรียบนะครับ ผมจะปรับไปที่1มิลนะครับ แล้วลองดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ 1 2 3 1มิลนี่เหมือนมันชนพอดีนะ มันชนกับตัวพื้นหลังพอดีนะครับ มันก็เลยจะมีส่วนที่กินบ้างไม่กินบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนไปสัก 1.5 นะครับ 1.5 มิลนะครับ นะพอมันเริ่ม 1.5 ปุ๊บจะเริ่มกินแล้วนะครับ ดูนะครับ ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็คือเอาเจ้าแผ่นนี้นะครับ ลงไปอีกนิดนึงนะครับ แต่นี่ก็คือได้ละ เพราะว่าผมกะว่าตัวนี้นะที่ผมจะเอามาใช้นะครับ ก็คือให้มันกินนะไม่เกินมิลนึงก็พอนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองปรับไปที่ 2 ก็คือปรับไปที่สูงสุดของเขานะครับ ก็คือ 2 แต่ทีนี้มันไม่ได้หมายถึงว่ามันจะกิน 2 มิลนะครับ มันอาจจะกินน้อยกว่านั้น เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันสูงนะ อย่างที่ผมบอกนะครับลองดูนะครับ เห็นไหมครับเสียงใช้ได้นะก็คือถ้าเกิดผมไปใส่ไอ้ตัวนี้นะครับให้มันบางลงไปอีกนิดนึงนะครับก็น่าจะกินได้ตั้งแต่1มิลขึ้นไปนะครับก็น่าจะทำได้นะครับแต่แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะก็คือเราเข้าใจในส่วนตัวว่าที่มัน2เนี่ยอาจจะประมาณสักมิลหรือมิลครึ่งนะครับ แต่เรียบนะเรียบดีนะครับเรียบดีใช้ได้นะใช้ได้เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวผมให้ดูอีกด้านหนึ่งด้านที่ขี้เลื่อยมันพุ่งออกมานะครับ ผมลืมบอกไปตัวนี้ผมใช้กับแบตเตอรี่ตัวเทียบด้วยนะไม่ได้ใช้แบตแท้นะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเห็นไหมครับ เดี๋ยวลองไม้สนดูบ้างก็ได้นะครับ นี่เป็นไม้สนนะครับ เห็นไหมครับขาวเลย เห็น <laughs> ผมเจอปวกแล้วเห็นไหมครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูอะไรสนุกสนุกนะครับผมมันจะทิ้งแล้วแต่พ่อผมยังจะเก็บไว้อีกนะครับนี่ดูเห็นไหมครับเมื่อกี้ไม่มีนะพอใส่เข้าไปปุ๊บเห็นไหมครับนี่ปวกนะครับข้างในนี้ เพียบเลยนะครับเห็นไหมครับดูร่องรอยการกินของมันพอผมบอกหมดแล้วไม่หมดนะครับยังไงก็ไม่หมดนะครับนี่คือด้านที่ใส่นะครับเดี๋ยวให้ดูปกติก่อนใส่มันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับด้านที่ยังไม่ใส่จะเป็นอย่างนี้นะครับสีมันจะมืดๆอย่างนี้แหละเพราะว่าเป็นไม้ที่แบบจะทิ้งแล้วนะครับโอเคนี่คือตัว นะครับขี้เลื่อยที่มันกระเด็นออกมานะครับเห็นไหมครับว่า เหมือนขี้เลื่อยของกบทั่วไปเลยนะครับกบไฟฟ้าเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับใช้ได้นะทีนี้มาดูตัวไม้นะครับที่รีดเมื่อกี้ไม้ยางเมื่อกี้นะครับนี่คือไม้ก่อนที่จะถูกการรีดนะครับจะเหมือนกับมันผ่านเครื่องรีดมาที่เครื่องรีดแบบใบสึกๆอ่ะเห็นไหมครับมันก็จะเป็นร่องๆๆๆๆแบบนี้มาตลอดเลยฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับแล้วคุณดูตอนนี้สวยสวยสวยเห็นไหมครับ เรียบกริบเลยนะครับอ่ะไปเดี๋ยวไปสรุปกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับก็ขอประทับใจหนึ่งเลยนะครับคือเสียงเครื่องเบานะครับเบากว่ากบไฟฟ้าที่ผมมีนะกบมีสายนะครับเบากว่าเยอะนะครับแต่เสียงการรีดไม้ออกไปนี่คือปกตินะครับเพราะว่าเสียงมันก็ดังอย่างนี้ปกติอยู่แล้วทุกอย่างนะครับเหมือนเจ้าตัวกบมากีต้าเลยหน้าตรงหน้าตานี่คือเหมือนกีตาร์เลยนะครับแล้วก็วิ่งนิ่มมากนะรู้สึกถึงความปลอดภัยได้ค่อนข้างสูงนะเพราะว่าตัวนี้มันมีสวิตช์ตัวนี้นะครับเป็น safety ถ้าเกิดไม่กดเนี่ยมันก็จะไม่สามารถเปิดสวิตช์ได้อะไรเงี้ยนะครับมันทำให้รู้สึกว่าปลอดภัยแม้กระทั่งแม้มันจะมีแบตก็ตามนะครับอีกจุดหนึ่งที่ทุกคนน่าชอบก็คือมันสามารถใช้กับแบต Makita ได้นะครับทั้งของแท้แล้วก็ของเทียบผมจะมีลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับอาจจะมีโค้ดส่วนลดโค้ดส่งฟรีอะไรเงี้ยนะครับก็ลองตามเข้าไปดูในลิงก์ได้นะครับข้อเสียจุดเดียวที่ผมเจอ ก็คือตัวนี้มันไม่เท่ากับใบใบมันลอยขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นขัดให้มันได้พอดีกับตัวใบเนี่ยนะครับ ก็ตัดปัญหาไปเลยคือจบเลย เพราะฉะนั้นแต่ละตัวอาจจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ถ้าสำหรับชาว diy แล้วเนี่ยแค่แก้ไขตรงนี้ผมว่าไม่ยาก อีกจุดหนึ่งที่ผมประทับใจคือการตั้งใบการใส่ใบอะไรเนี่ยนะครับ คือเหมือน Makita เลย มีตัวก้ามปู มีตัวตั้งใบให้ มีรับใบให้นะครับ คือครบสามารถใช้ได้จริงด้วยนะครับ แล้วก็ตั้งได้ตรงจริงนะ ถือว่าอันนี้ถือว่าน่าประทับใจ เพราะว่าตรงนี้มันแก้ได้ แต่ตรงนี้ถ้าไม่ตรงเนี่ยคือแก้ไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมบอกหมดทุกอย่างนะ ตรงไหนดี ตรงไหนเสีย ตรงไหนที่ควรจะแก้ไขนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณาแล้วว่าตัวนี้เหมาะที่จะซื้อไหม โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไม่ชอบเลยเนี่ย คือพอแก้ปัญหาแล้วมันจบไง ไปแล้วครับ